โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้อยู่ผม MonterZ นั่นแหละอะไรฮะกับแมวตัวเดิมคิคุอนุเนะ นะ เออหน้าจออย่าไปสนใจมันนะวันนี้มาเข้าประเด็นกันอยู่ที่ว่า เอ่อเพิ่มคำบรรยาย description ใช่ไหม ทุกรอบเลย นะจะเขียนเพิ่มเองก็ได้นะมันจะขึ้นเป็นทุกรอบ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกดใส่นะไอ้เมื่อยมือบางคนเนี่ยเขาไม่รู้ก็ไปวางในโน้ตแพดก็มีนะฮะ โอเคนะฮะไปปรับสเกลมาให้ต่ำลงแล้วอ่าจะได้พูดกันง่ายๆหน่อยนะฮะ ไมค์ครับก็อย่าไปสนใจนะไม่ได้อัดอะไรหรอกทดสอบเฉยๆก็มากันดีกว่านะเข้าประเด็นกันเลย เมื่อเพื่อนๆมาในหน้าแดชบอร์ดเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าแดชบอร์ดนะ ให้กดเข้าไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโอตรงนี้เลยง่ายๆนะ หรือบางคนอาจจะไม่รู้นะไอ้ description เนี่ยมันคืออะไร นักทำ YouTube เนี่ยเขาเรียกกันจ้างเรียกกันจ้าง เดี๋ยวกดให้ดู มันก็คือไอ้ข้อความด้านล่างคลิปเนี่ยนะ ของผมไอ้สองบรรทัดบนเนี่ยเขียนเองนะส่วนตรงเนี้ย จะเป็นการใส่ เฮ้ยเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมใส่เองนะ หลังจากคำว่าติดตามผมเนี่ย มันจะใส่ให้อัตโนมัตินะฮะ บางคนเนี่ยไปก๊อปจากคลิปเก่ามานะว่า บางทีมันก็ยากใช่ไหมล่ะ นะอยากจะอธิบายให้ง่ายเนี่ยทำไม่ได้ที ก็ไปที่ช่องนะจ๊ะกดเข้าไปเลยช่อง ไอ้ตรงยืดๆเนี่ยเห็นว่าเนี่ย ช่องเนี่ยนะไม่ต้องมาสนใจบอร์ดแบนทีวีนะ มาตรงที่ค่าเริ่มต้นสำหรับ สำหรับการอัปโหลดเอามาใหม่ นะ ใครทำเป็นบันเทิงอะไรก็ ตั้งไปนะของผมเป็นเกม นะ ฟรีตลอดชื่อเนี่ยก็ทำได้ตลอดนะฮะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำหรอก โยนจะ cast เกมยาวๆแล้วอัพยาวๆเออนั่นแหละ ส่วนแท็กตรงนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะก็เลย ใส่ MonterZ คำเดียวไปก่อน นี่นะฮะให้เพื่อนๆเนี่ย เลือกไอ้ ง่ายๆมันเลือกง่ายๆคลิปนี้ส่งไม่ยาว หาคำพูดคำจาเออแล้วก็เขียนลงไปเนี่ย อ่า เออเป็นไงพันซับไข่แตกเนี่ยเออ กดบันทึกไปนะฮะปึ๊บ โอเคทีนี้มันก็จะเซฟให้เราละ อ่า แล้วอย่าลืมนะข้างล่างเนี่ยตั้งค่าได้อีกหลายอย่างนะ ใครไม่รู้ว่า อ่าไอ้ไลค์กับเมนต์เนี่ยมันปิดยังไงนี่ทำทำได้นะตรงนี้ตรงนี้ทำได้ทำได้ ซึ่งโฆษณาหลายคนอาจจะไม่เห็นในช่องผมเท่าไหร่นะ เพราะตั้งไว้แค่สองอัน ไม่อยากรบกวนใครหรอกนะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ตั้งค่า ผมจะตั้งค่าแต่ด้านบนเนี่ยมันจะโอเคที่สุดแล้ว อ่าวันนี้ก็สอน description นะแต่สอนอย่างอื่นไปด้วยเชี่ยอะไรเนี่ย นะ อ่าใครหา description ของตัวเองเจอแล้วก็ไปใส่ก็ได้นะ อย่างเช่น my spec แอเป็นไง ช่องทางการติดตาม เอฟเฟกต์และเสียง อ่า นั่นแหละ เอาไปใส่ซะนะ อ่า จะได้ง่ายหน่อย บางคนเขาไม่รู้ไง อ่าสำหรับผู้รู้และผู้ไม่รู้เนี่ย ส่วนของผมนะได้แรมมาใหม่ละ พูดทำไมเนี่ย นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคลิปนี้ถ้าเกิดชอบใจนะฮะ อย่าลืมกด subscribe like and share กันได้นะครับผม กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแน่นอนนะ อัพตลอดทุกอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์ไหนคลิปมากก็เจ็ดวันเจ็ดคลิปกันไปเลย อาทิตย์ไหนหมด หมดหัวสมองหมดเยื่อใยเนี่ย ก็หมดจริงๆก็หนึ่งคลิปแหละ ถ้าเกิดมีก็ประมาณสี่ห้าเออ ประมาณนั้นแหละ นะ โอเค ใครยังไม่รู้ว่าช่องผมเนี่ยมีที่เป็นมายังไงก็ไปดูที่เกี่ยวกับได้นะฮะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ลาก่อนจุบุจุบุ